ตำนานเจ้าเอื้องสร้อยแห่งเวียงไชยา ณ ดินแดนเหนือที่ห่มคลุมไปด้วยสายหมอกและเสียงระฆังลม เมืองเวียงไชยา คือเวียงเล็กๆริมขอบภูผา มีเจ้านางผู้หนึ่งที่ชาวเมืองกล่าวขานว่างามดังกล้วยไม้เอื้องยามเช้า นางนามว่าเอื้องสร้อย ทุกยามเช้า เจ้านางจะเดินเก็บเอื้องบนหน้าผา แล้วนำไปบูชาศาลเจ้าหลวงตามคำสอนของพระมารดา และนั่นเองที่นางได้พบกับชายหนุ่มสามัญชนผู้หนึ่ง ชื่ออินทรา ชายหนุ่มตาบอดผู้มักจะนั่งดีดซอใต้ต้นคำแสด แม้เขาจะมองไม่เห็น แต่นางกลับรู้สึกว่าเขาคือผู้เดียวที่มองเห็นหัวใจของนาง ทุกๆยามเช้า อินทราจะรับฟังเสียงฝีเท้า และกลิ่นหอมบางเบาของเอื้องสร้อย ที่นางนำมามอบให้ เสียงพูดคุยแผ่วเบาระหว่างเจ้าหญิงกับชายตาบอด กลายเป็นความผูกพันที่งดงามเกินกว่าจะบอกใครได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าเมืองตั้งให้เจ้านางอภิเษกกับเจ้าชายแห่งเมืองใหญ่ เพื่อแลกกับสันติภาพของเมือง คืนก่อนวันแต่งงาน เจ้านางเอื้องสร้อยเดินมาหาอินทราในความมืด หากชาติหน้ามีจริง เราจักได้รักกันโดยไม่ต้องหลบซ่อน เจ้าจะรอข้าไหม อินทรายิ้มเจ็บลึกแต่สงบ ข้าจะรอใต้ต้นคำแสดนี้ ไม่ว่าภพใดก็ตาม รุ่งเช้า นางไม่ปรากฏตัว และอินทราก็ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของนางอีกเลย ผู้คนเล่าว่าเจ้านางได้มอบตัวแทนแห่งหัวใจไว้กับดอกเอื้อง ดอกสุดท้าย แล้วเลือกกระโดดลงหน้าผา ใต้ต้นเอื้องนั้น เพื่อจะปฏิเสธโชคชะตา ตำนานเล่าว่าต้นคำแสดต้นนั้นก็ไม่เคยร่วงใบเลยตั้งแต่นั้น และในวันปีใหม่เมือง ชาวบ้านมักจะเห็นชายหนุ่มตาบอดคนหนึ่งดีดซอเบาๆ ใต้ต้นไม้ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนับร้อยปี
ความรัก